เริ่มควอเตอร์สอง
นี่แค่คู่สองเองนะ
回了吧？这他们这套车可以回了。
แข่งคู่สามเหรอ
10:30อ่ะ 第一波的可以先上。
เนี่ยถามว่า
ถามเลย
อันนี้คือ 陕西
สารซี สารซีสารซี
งงไปหมดแล้วอ่ะมัน
สามสี่
สารซีที่เป็นมณฑลมณฑลสารซี
เออ ไกด์ยังงงเลย สามสี่ มีผู้หญิงแข่งกันเองคู่หนึ่ง
ของพี่มันไม่สดเหรอสดไหมอ่ะ
ไม่สดไม่สดไม่เป็น
เหรอเพราะว่าพี่เกดเขาอยากดู แล้วว่าหาของพี่แล้วมันไม่ได้สดไง
ไปเรื่อยๆทีละอย่างทีละอย่าง ควอเตอร์ที่2เหลือเวลาอีก3นาที34วินาที S-Oil 14 ซานซี14 แข่งสนามสองเหรอ